สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม <coughs> เจอกันแล้วพี่น้องครับวันนี้ 9 กุมภาพันธ์นะครับตรงกับวันอาทิตย์เลยพี่น้อง วันนี้เราอยู่กันกับนี่เลยพี่น้องครับเจ้าดอกดกของผมเองนะครับ หลังจากที่นั่งแท่นแล้วนะครับพี่น้องครับก็ได้ละนะครับ ดอกมาให้ดูแล้วพี่น้อง เป็นชวนชมสายพันธุ์จะดำหน่อยพี่น้องครับดอกดกด้วยนะครับตัวนี้ ก็จะพยายามเขี่ยเกสร รอบแรกบาน 2-3 ดอกลองเขี่ยดูไม่ติดพี่น้อง เมื่อวานก็เลยจัดใหม่นะครับอีกรอบหนึ่ง ก็ไม่รู้จะติดให้ผมหรือเปล่านะครับพี่น้องครับการเขี่ยเกสรนะครับ อยากได้พันธุ์มันพี่น้องนะครับ ดอกก็มายาก กว่าจะทำดอกได้พี่น้องครับเราก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องของชวนชมสายพันธุ์นี้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรก ที่เขาให้ดอกมานะครับ เต็มต้นเลยพี่น้อง ต้นแม่นู่นเลยพี่น้องครับอยู่ใกล้ๆนู่นพี่น้องนู่นนะครับ นั่นคือต้นแม่พันธุ์นะครับ ผมก็ เอามานั่งแท่นต้นนี้ เพราะว่าเป็นตอไม้ดำนะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มีดอกไม้ชมนะครับ หลักๆเลยพี่น้องครับวันนี้เจอกัน จะพาพี่น้อง FC มาอัปเดตดู ชวนชมที่ผมใช้สปอนเซอร์ในการ บำรุงนะครับใช้สปอนเซอร์นะ มีทั้งราดทั้งพ่นพี่น้องครับเรื่องพ่นนี่พ่นทั้งสวนแหละนะครับ แต่ว่า หลักๆเลยคือชวนชมมันโทรมอยู่2ต้น ผมก็ใช้1ขวดพี่น้องครับ ผสมน้ำนะครับ เอาไปเทราด2รอบพี่น้อง2รอบนะครับ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนี่แหละพี่น้องครับ ที่ ลำต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับอยากจะโทรมนิดนึงพี่น้อง ผมก็เลยจัดการ ด้วยวิธีการเอาสปอนเซอร์ผสมน้ำ ราดลงไปในโคนเลยนะครับผสมแบบเข้มข้น วันนี้จะมาอัปเดตให้ดูพี่น้องครับ ว่าการใช้สปอนเซอร์แบบที่ผมพูดไปมันใช้กับชวนชมได้จริงหรือเปล่านะครับวันนี้จะ ไปหยิบยกมาให้เลย2ต้นนะครับตอนนี้ดอกก็เริ่มมา จะเอามาให้พี่น้องดูนะครับและก็อีก2ต้น เป็นชวนชมตัดทดกิ่งนะครับ ก็ใช้สปอนเซอร์ ช่วยด้วย วันนี้ก็จะ หยิบยกมาให้ดูให้หมดเลยนะครับพี่น้อง FC จะได้ลองเอาไปทดลองดู ว่ามันใช้ดีแค่ไหนนะครับผม บอกเลยพี่น้อง ดีกว่าเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ยี่ห้ออื่น ตัวนี้ดีสุดพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาดูกันพี่น้องครับจะไปหยิบยกมาให้ดูครับผม มาดูชวนชมต้นนี้กันก่อนพี่น้องครับ ก็เป็นสายพันธุ์ อาราบิคัมนะครับ อาราใบขนเอาง่ายๆเลยเพราะว่า ใบเหมือนจะเป็นขนพี่น้องนี่คืออาราใบขน ผมใช้สปอนเซอร์เหมือนกันนะตัวนี้ หลังจากที่ตัด ทดกิ่งใหม่พี่น้องครับ ก็จะได้ใบ สวยงามเลยใบมาใหม่แล้วนะครับพี่น้อง ก็จะพยายามตัดแต่งกิ่งทดกิ่งให้มันดูสวยงามพี่น้องนะครับ ให้มันเป็นรูปเป็นทรงหน่อย อันนี้ก็เขาเรียกมีดแรกนะมีดแรก ตัวนี้พี่น้องครับหลังจากที่ผมตัดแต่งตัดทดนะครับ ผมก็ใช้ปูนแดงป้ายเอาไว้ ป้ายไว้ แล้วผมก็ เร่งการแตกตากิ่งด้วยไซโตคินินนะ ใช้ไซโตคินินพี่น้องครับ ฉีดพ่น แต่ผมผสมเข้มข้นมากนะครับ ไซโตคินิน ช่วยเร่งการแตกตากิ่งของชวนชมได้ดีมากนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้อง ผสมให้มันเข้มข้นนิดนึงพี่น้องนะครับ ใบมาดีมากเลยพี่น้องครับใบสวยมาก ตัวนี้ก็ได้รับสปอนเซอร์ไปเต็มๆเลยนะครับ ต้นไหนมันโทรมพี่น้องครับ ประมาณครึ่งขวด ผมเอามาผสมน้ำราดอย่างเดียวเลยนะครับต้นนี้ ราดลงโคนนะครับ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งพี่น้องครับต้นที่สองนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดู เป็นอาราเหมือนกัน นี่ครับผมพี่น้องครับ เป็นอาราบิครับเหมือนกันนะครับ หรือเขาเรียกก๊อตนะพี่น้อง นี่ก็ ใช้สปอนเซอร์ ในการบำรุงเหมือนกันกับต้นแรกนะครับ และก็ใช้สารแตกตากิ่ง ไซโตคินินพี่น้อง เร่งการแตกตากิ่งให้เขานะครับ ก็มีร่องรอยการตัดใบ ตัดครึ่งใบนะครับ เพื่อไม่ให้กิ่งมันโตนะครับ ให้มันรอกิ่งอื่นก่อนพี่น้องนะครับ เห็นไหมใบเก่าๆผมจะตัดแบบนี้แหละตัดก่อน แต่งใหม่นะครับ เอาไว้ให้เขาใบเขาขึ้นมาเยอะกว่านี้ก่อนพี่น้องครับผมจะตัด ให้มันเป็นส่วนทรงนะครับสำหรับชวนชมต้นนี้ นี่ ชวนชมฟื้นตัวดีมากนะครับหลังจากที่ผมใช้สปอนเซอร์ มาบำรุงให้นะพี่น้อง อย่างสวยเลยนะครับ ในส่วนของชวนชมไม้สีพี่น้องครับที่ผมนั่งแท่นไว้ อยู่ในต้นตอของอาราบิคัมนี่อาราบิคัมนะ ก๊อตเขาเรียกก๊อตพี่น้องครับ ผมก็นั่งแท่น แต่ว่าไม้มันโดนแต่งกิ่งเยอะพี่น้องตัดแต่งกิ่งเยอะทำให้ไม้มันโทรม ผมก็ได้ใช้สปอนเซอร์ช่วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะไปเอามาให้ดูพี่น้องครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงอ่ะเขาเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะครับ หลังจากที่ ผมแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่งเล็กๆออกไปนะครับไม้มันก็เลยโทรมนิดนึง ผมก็เลยจัดการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปยกมาให้ดูพี่น้อง บอกเลยครับอย่างสวยนะครับ นี่ครับผมพี่น้องครับ ก็เป็นชวนชมนั่งแท่นนะครับทำไม้สีเอาไว้ ก็จะมีอยู่4 สี 5 สีนี่แหละพี่น้องนะครับผมก็จำไม่ได้หรอก หลังจากที่มันโทรมนะครับเป็นเพราะว่าผมตัดกิ่งเล็กๆเยอะมากพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นชวนชมอาราบิคัมนะครับ ชวนชมอาราบิคัมกิ่งมันจะเล็ก และก็เยอะมาก ผมก็เลย ตัดแต่งเอาพี่น้อง มันก็เลยทำให้ไม้มันโทรมนะครับ แต่วันนี้พี่น้องครับไม้มันฟื้นตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ดอกมาแล้วพี่น้องนะครับ ดอกมาแล้ว ตอนนี้ดอกรวยจังเลยพี่น้องดอกรวยจังเลยครับ ดอกรวยจังเลยกำลังบาน แล้วก็จะมี ตัวนี้น่าจะเป็นแดงจักรพรรดินะพี่น้องนี่ตรงนี้ ไม่แดงจักรพรรดิก็หงเหินแหละน่าจะเป็นแดงจักรพรรดิ แล้วก็มีบาร์บี้ตัวนี้บาร์บี้ กำลังดอกกำลังตูมพี่น้องนะครับ บาร์บี้ ประมาณ 4-5 สีพี่น้อง 4-5 สีนะครับ ฟื้นตัวแล้วพี่น้อง โอเคเลยนะครับนี่แบบนี้ ถือว่าเรามาถูกทางแล้วพี่น้องครับ มาถูกทางแล้ว ใช้ดีก็เอามาบอกเหมือนเดิมนะครับแต่ขอทดลองดูก่อนนะพี่น้อง มาดูต้นสุดท้ายกันพี่น้องครับ เป็นเหมือนเดิมนะครับ การตัดแต่งกิ่ง ตัดกิ่งออกเยอะ จนทำให้ชวนชมเราโทรมนะครับ ต้นนี้ก็ ฟื้นตัวเรียบร้อยนะพี่น้อง สามารถออกดอกให้ได้แล้วนะครับ ดอกตัวนี้ไม่ใช่ดอกขาวนำโชคหรอกพี่น้องนะครับ ผมดูแล้วมันไม่ใช่ขาวนำโชคมันนำโชคพี่น้องครับ เพราะว่าขาวนำโชคมันจะ ออกอีกแบบหนึ่ง น่าจะเป็นขาวพวก มันเป็นพวงนะพี่น้องเป็นพวงขาวตัวนี้ ตอนนี้ก็ สมบูรณ์แล้วนะครับ ขาดฝั่งนี้นี่พี่น้อง ด้านนี้นะครับ เป็นเชอร์เบต ตอนนี้มีอยู่ประมาณ6สีนะพี่น้องครับ6สี กิ่งสมบูรณ์ เห็นไหมเริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง เป็นเชอร์เบตฝั่งนี้นะครับใบยังไม่ออกเท่าไหร่ นี่ก็เหมือนกันพี่น้องครับใช้สปอนเซอร์ ช่วย บำรุงนะครับเพราะว่าไม้มันโดนตัดแต่งกิ่งเยอะพี่น้อง จะสังเกตเห็นปูนแดงเต็มต้นเลยแหละไม้ตัวนี้ และอีกต้นหนึ่งเมื่อกี้นะครับมีแต่ร่องรอยการตัด แต่ว่าแผลเขาหายดีแล้วพี่น้องครับ ก็เลยต้อง บำรุงนิดนึงนะครับเพื่อให้เขาฟื้นตัวพี่น้อง นี่ครับผม วันนี้จะรดน้ำให้หน่อยนะครับเพราะว่าดินแห้งเกินไป เดี๋ยวไม้มันจะเสียเอาพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้องครับถ้ามันดีก็จะเอามาบอกให้นะครับ จะได้เอาไปปรับปรุงใช้เอาเองนะพี่น้องครับ พี่น้อง FC ท่านไหนอยากจะลองดูก็ โอเคนะครับผมทำดูแล้ว รวมทั้งการฉีดพ่นด้วยนะครับ บางท่านห่วงกลัวไม้ตายนะครับ จัดไปเลยพี่น้องนะครับทดลองดู1 ขวด ผสมน้ำราดลงไปพี่น้องครับนะ ถ้าอยากเข้มข้นก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ ต้องไปแล้วพี่น้องนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณมากๆพี่น้องครับที่ติดตามนะครับ ลากันด้วยต้นนี้แหละพี่น้องครับเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ